ไอติมโมจิมาใหม่ครับของเนสเล่ครับผมน้องๆนี่ไอ โมจิชาเขียวหรือเปล่า แกะเลย นี่นะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับน้องๆนี่แงะมาดูหน่อยโอเค นี่นะครับผมน้องๆข้างในเป็นชาเขียวนะ โมจิชาเขียวของเนสเล่20 บาทจากเซเว่นนะครับ
เหนียวอะ รสชาตินะคะ หอมชาเขียว มันอร่อยมากเลยค่ะ หวานมันอร่อย
ติมมาใหม่ครับน้องๆ จากวอครับผมชีสบาร์นะครับ แกะเลย นี่นะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมน้องๆ
หอมมาก
กินเลย ไหนหมุนหมุนหมุนดูก่อนหมุนดูก่อน นี่นะครับน้องๆหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้อากินเลย
ชีส
ชีสเคลือบนมนะครับน้องๆ หอมชีสมากๆและนมอร่อยมากๆเลยอ่ะเข้มข้นอ่ะชอบ ถูกใจหลายๆคนแน่นอนครับน้องๆ
เย็น
ติมมาใหม่ครับน้องๆไอติมถ้วยใหญ่ นี่นะครับน้องๆดาร์กช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผม แกะเลย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมกินเลย โอเคนะครับผมกลวยก็เป็นอย่างนี้นะครับผมดึงออกมาได้
ดึงมา
นี่ดึงออกมาจากถ้วยได้นะครับน้องๆนี่ ไอติมแมกนัมมาใหม่ที่71นะครับผม นี่นะครับน้องๆ แกะเลย
นี่นะ
กรอบ
รสชาตินะคะ หอมช็อกโกแลตอร่อยมากๆเลย
วันนี้เราจะกินแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับน้องๆมินิเบอร์เกอร์ทูน่านะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ เปิดเลย เอามาดูโอเคนี่นะครับน้องๆ เห็นไหม นี่ข้างในเป็นทูน่านะ ข้างในโอเค โอเคละ25 บาท ลาโยกิที่เซเว่นนะครับน้องๆมาใหม่นะครับผม นี่เดี๋ยววันนี้เราจะกิน รส ช็อกโกแลตกันนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย นี่นะครับน้องๆหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมดาราโยกิไส้ช็อกโกแลตเอากินเลยง่ำง่ำนี่ เห็นไหม
อร่อย
รสชาติ
รสชาตินะคะ แป้งนุ่มช็อกโกแลตหอมอร่อยมากๆเลย
วันนี้เราจะมากิน Top 10 Double กันนะครับน้องๆ อันละ 20 บาทนะ แกะเลย นี่นะครับน้องๆหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผม double ช็อกโกแลตนะครับผม
หอมมาก
ข้างในก็จะมีช็อกโกแลตอีกเป็นไส้นะครับผมเยิ้มๆนะ
กรอบอร่อยมาก
มีน้องๆขอมานะครับผมให้กินชาเขียว รสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ มันมีแต่แบบนี้นะครับน้องๆ ขวดละ20 บาท
รสชาตินะคะ หอมชาหอมน้ำผึ้งอร่อยมากๆ
จะมากินไอติม ทรงแปลกๆกันนะครับผมนี่ฮะน้องๆมันคืออะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไป กินกันที่บ้านนะโอเค เลย
นี้แบบนี้
ไหนไหนลองกินได้ยังไงไงโอเค อืมรสอะไรอะวานิลาปะ
เวโอ
รสชาติวานิลากับ ช็อกโกแลต
อืมอร่อย
รสชาติมันหอมวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตที่อยู่ในไอติมก็อร่อยมากเลยนะครับน้องๆ อันนี้ละลายเร็วไปหน่อยนะครับผมอากาศมันร้อนด้วยนะครับน้องๆอร่อยมากๆเลย